เคยเป็นไหม หัวเราะอยู่ดีๆ แล้วน้ำตาไหล นี่แปลว่าขำจนร้องไห้ หรือสมองเราทำงานผิดปกติกันแน่นะ ไปหาคำตอบกันเลย หัวเราะไม่ใช่แค่เสียง ฮ่าฮ่าแต่คือการที่กล้ามเนื้อที่หน้า หน้าอกและท้องทำงานพร้อมกันแบบอัตโนมัติ เวลาหัวเราะแรงๆ ร่างกายเราส่งแรงดันขึ้นไปถึงดวงตา น้ำตาเกิดจากต่อมน้ำตา ใกล้ดวงตาของเรา ซึ่งปกติจะทำงานตอนเรารู้สึกเศร้า เจ็บ หรือซึ้ง แต่บางครั้งต่อมน้ำตาก็ทำงานเพราะแรงดันจากร่างกาย เช่น จามแรงๆ ไอหนักๆ หรือหัวเราะไม่หยุด เพราะเวลาหัวเราะแรงๆ กล้ามเนื้อที่หน้าบีบจนเบียดต่อมน้ำตา ทำให้ต่อมน้ำตาโดน บีบ บวกกับแรงดันจากหน้าอก และท้องที่ขยับแรงๆ เลยทำให้น้ำตาไหลออกมา ทั้งๆที่ไม่ได้เศร้าสักนิด สมองเรามีระบบประสาทที่ควบคุมอารมณ์ พอเราหัวเราะจนถึงจุดหนึ่ง สมองอาจเข้าใจว่า เกิดอารมณ์รุนแรง เลยสั่งให้ร่างกาย ปล่อยน้ำตาออกมา เป็นเหมือนการระบายอารมณ์อัตโนมัติ น้ำตาเวลาหัวเราะไม่ใช่เรื่องผิดปกติ แต่มันคือสัญญาณว่า ร่างกายเราเชื่อมโยงกันทั้งกล้ามเนื้อ สมอง และความรู้สึก หัวเราะแรงๆ จนน้ำตาไหล เท่ากับปกติจ้า ใครเคยหัวเราะจนเพื่อนคิดว่าร้องไห้บ้าง ลองเล่าให้ฟังในคอมเมนต์ได้เลยนะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม Tiny Facts จะได้ไม่พลาดเรื่องสนุกๆ แบบนี้ทุกตอน